สวัสดีค่ะ ชื่อพิงค์ค่ะ อายุ สามสิบสี่ ปี ก่อนหน้านี้ก็จะมีอาการเจ็บจุกลิ้นปี่ แล้วก็อาการคล้ายๆกรดไหลย้อน มันปวดท้องอยู่ตลอดเวลา เราต้องคอยมานั่งกังวลเดินก็ไม่สะดวก เพราะว่ามันเจ็บ บางทีมันก็จะจุกช่องข้างขวาค่ะ แล้วก็บางทีมันก็จะออกแนวปวดหลังไปด้วย ขับถ่ายไม่สะดวกค่ะ มันทำให้อึดอัด ทั้งท้องอืดทั้งไม่ถ่ายด้วยค่ะ มันไปกันหมดเลย มันมีผลกระทบต่ออาชีพตรงที่เราอาจจะต้องหยุดไปหาคุณหมอค่ะ มันก็เลยทำให้เราไปทำงานบ้าง ไม่ทำงานบ้าง บางทีก็ลุกไม่ไหว เนื่องจากปวดท้อง เราก็ต้องหยุดงาน ก่อนหน้านี้ก็ไปหาคุณหมอที่คลินิก คุณหมอก็จัดเป็นยาลดกรดให้ ซึ่งตอนนั้นก็ทานอยู่นานเหมือนกันค่ะ แต่งงว่าทำไมอาการมันไม่ดีขึ้น แล้วก็หาซื้อในเน็ตในเพจในอะไรก็ซื้อนะคะ ก็คือหมดเงินไปเยอะค่ะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อน ทีนี้คือมาเจอโฆษณาอยู่โฆษณาหนึ่งของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ชื่อ D-Liverean ก็เลยเข้าไปดู มันอาการคล้ายกันเลยค่ะ แต่ที่แปลกใจคือมันเป็นยาที่เกี่ยวกับตับ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ อาการกรดไหลย้อนมันไม่ได้เกี่ยวกับกระเพาะอาหารเสมอไป เรียกว่าถุงน้ำดีอะค่ะ มันทำงานร่วมกับตับ มันเลยทำให้เวลาเรากินยาลดกรดเข้าไปในช่วงแรกก็ดีขึ้น แต่พอใช้ระยะเวลาไประยะเวลาหนึ่งมันก็กลับมามีอาการเหมือนเดิม มันไม่ไหวจริงๆอะค่ะ คือเจ็บมาเยอะ แล้วก็เสียเงินไปเยอะ เราก็เลยลองเริ่มต้นที่หนึ่งกล่องแรกดู หลังจากที่สั่งซื้อ D-Liverean ไปทานนะคะ เขาก็ดูแลดี เขาไม่ เขาก็จะโทรมาสอบถามว่ากินแล้วเป็นยังไง ตอนแรกเรากินแล้วไม่เห็นผล เขาก็แนะนำปรับวิธีการทานยาให้เรา จนตอนนี้ก็คืออาการไม่มีแล้วค่ะ